อันนี้ก็ตรงไปตรงมาครับ หลอดไฟสองหลอด สองหลอดบอกว่าแปดสิบวัตต์ ราคาร้อยยี่สิบแปดบาทนะหรือร้อยยี่สิบสี่บาทวะแปดสิบวัตต์เนี่ย นี่ราคาต่อสองหลอดนะเนี่ย ร้อยยี่สิบแปดบาท อืม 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 มีตัวกันขั้วมาด้วย อ่ะเดี๋ยวไปลองดู บอกเท่าไหร่วะเนี่ย ไหนว่าแปดสิบวัตต์อยู่ไหนวะ ทีร้อยยี่สิบ ไหนแปดสิบวัตต์อยู่ไหน เอ้ยแปดสิบวัตต์ราคาแพงกว่า มีตั้งแต่เท่าไหร่สามวัตต์ห้าวัตต์เจ็ดวัตต์เก้าวัตต์อะไร นี่แปดสิบวัตต์ สว่างแค่ไหน เห็นมีอะไรบอกว่าแปดสิบวัตต์เลยวะ ไปเราไปลองกันดีกว่า หลอดแห่งน้ำหลอดที่หนึ่งถอดออก ใส่เข้าไป เปิด โอ้โคตรสว่างเลย แจ๋ว ดูแสง <laughs> แจ๋ว อีกหลอดหนึ่งสิ ฟุบ อื้อหือ สว่างมาก โอเคใช้ได้ครับ ถือว่าผ่าน